สวัสดีค่ะ ดิฉันสมบูรณ์คำผ้าอยู่บ้านปากฮวนตำบลปากฮวนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรมื้อนี้แม่สมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกล้วย ที่เพิ่นใส่กับโสมแดงเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
ชื่อสุวิมล วิซ้ำจ้ะ
อยู่บ้านหยังค่ะ
บ้านฟางฮอนจ้ะตำบลฟางฮอนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ค่ะ อันกล้วยแม่สุมิมนใส่หยังค่ะ
ใส่โสมแดงจ้ะ
โสมแดง
จ้ะ
ค่ะคือตัวนี้บ่ค่ะ
จ้ะ
ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้ค่ะค่ะ
ค่ะโสมแดงอะมิโน ค่ะค่ะคุณแม่ใส่จังไหนค่ะ
ฉีดจ้ะฉีดตั้งแต่มันน้อยๆอยู่จ้ะ
อ่า
ฉีดแล้วบาดนี้มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ฉีดมาเรื่อยๆมันออกเครือออกหยังแล้วล่ะก็ฉีดหน่วยมันเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
3-4เทื่อจ้ะนี่ได้หน่วยส่ำนั้น
โอ้ 3-4 เที่ยได้แบบนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะสี่เทื่อจ้ะ
ค่ะเบิ่งหน่วยกล้วยเนาะค่ะเนาะ
ส่ำแขนเล็กน้อย
หน่วยกล้วยซ้ำแข็งจังหน่อยเลยค่ะกล้วยหอมแล้ว
มันดันก็สิใหญ่กว่าแขนเล็กน้อย
อันนี้กล้วยหอมค่ะ
กล้วยหอมเหลืองจ้ะ
หอมเหลืองเนาะค่ะตัวนี้เนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
นี่ก็ไข่จ้ะ
อันนี้ ไข่สีทองแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ ค่ะเบิ่งหน่วยกล้วยค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็งๆตึงๆเลยค่ะหลายหวีนะจักหวีเบิ่ง
หน่วยกล้วยมีแต่ตึงๆ นับเลยจ้ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้า หกเจ็ด แปดหวีค่ะตัวนี้แปดหวีค่ะ
8 ปี
ค่ะนี่ค่ะ อันแม่สุวิมลได้ขายได้จักเที่ยแล้วค่ะกล้วย
10 กว่าเครือจ้ะ
โอ้โหสุดยอดบ่ค่ะ
สุดยอดจ้ะ
ประทับใจบ่ค่ะ
มันสิ20อยู่บ่จ้ะ
อืม
20นี่ล่ะประมาณ 20 เครือจ้ะ
ใส่แล้ว ใส่แล้วดีบ่ค่ะ
ดีจ้ะ
ดีแบบไหน
หน่วยใหญ่หน่วยตึง หน่วยงามจ้ะ
อืมค่ะค่ะ
ประทับใจแฮงจ้ะ
ค่ะ สุดยอด
ค่ะ
สุดยอดไหมคะ
สุดยอดจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณโสมแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ